ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กับกัปตันทีมของสโมสรชลบุรี FC ของเรานะครับก็คือพิภพอ่อนโมนั่นเองนะครับจะมาสอบถามถึงความรู้สึกครับหลังเกมชลบุรี FC กับ nasaf รวมถึงคำพูดที่อยากจะฝากแฟนๆชลบุรี FC ด้วยหลังเกมการแข่งขันครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณแฟนๆที่เป็นกำลังใจให้เราเหมือนกับเราเป็นตัวแทนของประเทศไทยเราเลย ที่จะทำงานให้ดีในถ้วยนี้ครับผม แล้วก็พวกเราทำเต็มที่แล้ว วางแผนกันมาดีครับ ผมคิดว่าเกมที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราเล่นกันได้ดีนะครับ และทำให้เราได้คิดกลับไปว่าตอนเกมแรกเนี่ย พวกเราทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเราทำได้ดีกว่านี้ เราคงจะได้เห็นทีมไทยได้เข้าชิงถ้วย FA AFC ครับถ้วยนี้แน่นอนครับผมว่า ก็ยังไงก็พวกเราจะทำให้เต็มที่ในลีกแล้วก็ FA ครับแล้วก็โตโยต้าครับที่เหลือ พวกเราจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็นำความสุขมาให้แฟนบอลชลบุรีให้ได้ครับผม เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปครับผมขอบคุณครับ